Freestyle Custom อี พี นี้จะเป็นการออกทริปแบบชิลๆนะครับ ขี่ไปเป็นคู่สบายๆเรื่อยๆนะฮะ เพราะจุดหมายเราไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีประเด็นแล้วครับ หายละ เอา เดี๋ยวนะ โอ้ลอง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 สตาร์ทหน่อย อ่ะ สตาร์ท สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย ไอเราก็เล่นแต่งรถตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ โอ้โห ทริปนี้สงสัยดวงจะไม่ค่อยดี แต่ว่าวิวข้างทางทำให้ผมนั้นรู้สึกโคตรฟินเลยครับ และรอบนี้เราก็ขี่กันมาเป็นคู่ด้วยนะครับ แบบ ถ้าจำความได้นี่ไม่ได้ขี่ด้วยกันมานานมาก น่าจะเป็นปีแล้วมั้งโอกับลูกหมู ก็ถือซะว่า test รถไปด้วยละกัน เพราะว่ารถของลูกหมูใกล้เสร็จแล้วฮะ เหลือเก็บ detail รายละเอียดอีกนิดหน่อย และการเดินทางในทริปนี้เราจะเดินทางไปที่งาน Folk and Wild เอ้ย Folk in Wild เออ ชอบพูดชื่อผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> ซึ่งงานนี้จัดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำซับเหล็กจังหวัดลพบุรีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเข้างานเราก็เข้าด่านก่อนนะครับ ด่านเก็บตังค์ <laughs> ครับ
ก็เดี๋ยวขอรบกวนขอดูที่ออโตลิฟนะครับ เดี๋ยวมอไซค์ก็นั่นนะครับ จอดโซนที่จอดตามนะครับแล้วก็รบกวนตามมาเวทีนิดนึงครับ
ได้เลยฮะ พอจ่ายค่าตรงเรียบร้อย แล้วก็ขี่เข้างานอย่างสบายใจได้เลยครับ โอ้โห อยากจะบอกที่นี่วิวโคตรสวยนะฮะ ครับ
สวัสดีโอ
สวัสดีครับ yeah
เพิ่งถึงเหรอเป็นไงมั่ง
เพิ่งถึงเลยครับ
เอากินน้ำก่อน
โอ้ขอบคุณ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เอฟ ซี ใช่ไหม
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
Yeah. อ่าชื่นใจ
ครับผม
thank you ครับ
อ๋อ นี่เหรอเวที
เป็นไงบ้างครับ
<laughs> ยังงงๆอยู่
ยังงงๆอยู่ ตอนนี้อยู่ไหนฮะ
เราถึงที่หมายแล้วเราอยู่ที่โฟกแคมป์ใช่ปะวะเอาเขาชื่องานอะไรวะ
ไม่ใช่ อ่า location ที่ไหนฮะ
อ่างซับเหล็กค่ะ
นี่อ่ะ
นี่ทำการบ้านมาดีนะ
ขอขอแบบเต็มเต็มชื่อเต็ม
โอ้อ่างเก็บน้ำซับเหล็กอะ
อ่าง นี่จังหวัด
จังหวัดสระบุรีค่ะเอาแล้วเค็มแล้วจังหวัดนี้
ลพบุรี เค็มไปแล้ว เป็นไงขี่มาเมื่อกี้มันไหม
มันดิ ก็เรื่อยๆ ม้ามกระแทกดิ
มา ตับจะแตก นี่ขนาดรถแบบว่ามีโช้คมีอะไรนะแต่บรรยากาศที่นี่ดีเนาะว่าไหม
เออมาถึงแล้วบรรยากาศดีช่วงนี้
เออ
ขอให้ฝนอย่าตกก็พอ
อืม โอ้โห หน้านี้ฝนตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็เล่าถึงบรรยากาศของงานที่นี่นะครับ ชื่องานว่า Folk in Wild นะครับ ถ้าผมอ่านภาษาปากีสไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นงานที่มีดนตรีโฟล์กเราฟังแบบชิลๆ สบายๆ นั่งคุยกันกับเพื่อนๆ ถือโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริป ได้พบปะกับมิตรภาพทั้งเก่า และมิตรภาพใหม่ที่เราได้เจอกันในงานครับ มานั่งฟังเพลงพร้อมกับบรรยากาศของภูเขาที่กำลังโอบล้อมอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก โอ้ยเป็นอะไรที่โคตรฟินเลยครับ มันสบายจริงๆนะ อ่าให้เขาพูดหน่อยช่วง dead air เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรละอ่ะ
แล้ววันเนี้ยเราอ่ะจริงๆก็ดีใจมากเลยนะเนี่ยที่ได้มามีโอกาสได้ขับรถเล่นกับโอ Freestyle Custom คนดังของเรา
โอ้โห
แล้ววันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าได้ออกมารับลมเย็นๆกระแทกใส่หน้าไปสักสองสามทีบางทีมันก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วนะเนี่ย
<laughs> มีนะนี่ด้วย เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่ลูกหมูไม่ค่อยพูดในคลิปนะครับ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องกระทะ ไม่ได้กินเลยนะ
พริกหมูพริกหมู
มามาเดี๋ยวคีบให้
ไม่ได้
มาไหนนะ
ไฟกำลังลุกแรง
จ๋อม อืม โอ้ยไฟไฟเขาแรงจริงเจ้าเนี้ย
อืม
ของของอร่อย
ของอร่อยไหม
ใช่ครับ
วันนี้เรามากินหมูกระทะกันที่ไหน
อ่างานโฟกวิวครับ
อ๋อ คนอื่นเขามานั่งฟังเพลงโฟก
อ่า ใช่ส่วนเรามานั่งกินหมูกระทะครับ
อืม ชอบกินหมูกระทะไหม
เอาจริงๆถามว่าชอบไหมเฉยๆเพราะว่า แม่แต่ก่อนแม่ทำหมูกระทะขายแล้วเราเป็นเด็กส่งหมูกระทะไง
อ่า
แบบขี่มอเตอร์ไซค์นะ skill แบบ มือข้างนึงจับแฮนด์อีกข้างนึงอ่ะเอาที่เกี่ยวเกี่ยวเตาอ่ะแล้วก็จุดเตาอ่ะออกจากร้านอ่ะ แล้วเวลาลมมันพัดใช่ไหม มันก็จะพัดผ่านเตาแล้วไฟมันก็จะแบบ แบบวิ่งตามตูดอ่ะกระจายตามตูดแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ด่าด่าตามหลังมา
อ่าสมัยนั้นยังไม่รู้จักซีซีบาร์
ไม่รู้จักครับตอนนั้นขับสปาร์คครับ <laughs> มันเป็นฉายาหมูกระทะเลยนะ หมูกระทะคนไฟลุก <laughs> เนี่ย คนชอบหมูกระทะของจริงอยู่เนี่ยคนไทย นี่ คือเชื่อไหมมางานเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาขายหมูกระทะ นางก็เดินมาเลยตึ๊บตึ๊บโยเขามีหมูกระทะขายด้วยแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
<laughs> วางมาเลยชุดนึง
ชอบกินหมูกระทะไหมครับ
อืม <laughs>
ตอบมาตามตรง ปกติแล้วกินหมูกระทะแบบเราไปกินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบเปลี่ยนประสบการณ์มากินที่
เปลี่ยน
แบบแคมป์ Chopper นะฮะเป็นไง
ดีก็มีคนเปิดเพลงให้เอ้ยมีคนร้องเพลงให้ฟังตอนกินเหมือนแบบนั่งกินหมูกระทะดนตรีสดอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นหมูกระทะดนตรีสดนี
นี่่อ่ะกินเลยนี่หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย Chopper ดนตรีเสรี และหมูกะทะ เป็นอะไรที่โคตรลงตัวเลยครับวันนี้ ทริปนี้อาจจะไม่ได้ใช้ระยะทางไกลมาก แต่ก็มีความสุขความสนุกแล้วก็มิตรภาพใหม่ๆที่ได้เข้ามาในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณการเดินทางมากๆ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ Freestyle Custom ชีวิตติดมอไซค์อย่าลืมติดตามกันนะครับ